ครับสวัสดีครับก็กลับเข้ามาสู่ในรอบรองชนะเลิศประเภทคู่ผสมทีมชาติไทยพบกับทีมชาติฮังการีนะครับที่กำลังชมอยู่นี้นะครับทีมชาติฮังการีใส่เสื้อสีเขียว ทีมชาติไทยใส่ชุดสีกรมท่า เริ่มมาในเซตที่1ทีมชาติไทยนำอยู่ที่2-0ลูกนี้เสิร์ฟดีนะครับฮังการีพยายามจะแก้ไข ลงโต๊ะเป็นโอกาสของสุภาวดีวงคำจันทร์ โหเตะลงโต๊ะแล้วหายนะเป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็นต่อเป็น3-0เกมเสิร์ฟ แต้มสุดท้ายของชุดนี้ทีมชาติไทย ลูกนี้เสิร์ฟดี ฮังการีปาดมาเป็นโอกาสของสุภาวดีลูกนี้กระโดด ยังพับด้วยอกเก็บและชงด้วยลูกอกแก้ไขด้วยลูกอกเป็นโอกาสของพักพงเดชเจริญโอ้โหเมื่อกี้ซ้ายศรีสะเกษไม่ขวาศรีสะเกษไม่ตายนะครับมาตายอยู่ที่ซ้ายอุดรธานีนะครับโอ้โหพักพงเดชเจริญนักกีฬาที่ถนัดซ้ายจาก จังหวัดอุดรธานี0-4โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟ สุภาวดีวงคำจันทร์เปิดไม่ขึ้น เป็นแต้มของฮังการีตามอยู่ที่1-4เสิร์ฟที่เท้าขวาชงซ้าย โอ้โหยืนเตะลูกนี้เป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น 5-1ฮังการียังจะได้เสิร์ฟโดยผู้หญิง เปิดขวาชงด้วยเข่าขวาพระพงเดชเจริญลูกนี้กระโดดฟาด ฮังการีแก้ไขด้วยลูกอกกลับมาเป็นโอกาสของขวาศรีสะเกษโอ้โหเขายังพักอกได้ชงด้วยลูกอก แก้ไขด้วยลูกไหล่แต่ว่าไม่ลงโต๊ะ เป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น6-1 ลูกนี้ถูกเน็ตนะครับ ต้องเสิร์ฟในลูกที่2เสิร์ฟด้วยลูกเข่าโอ้โหเป็นโอกาสของภคพงษ์เดชเจริญจากชุดลูกโทษ ลูกนี้ โอ้โห พยายามจะเก็บแล้วแต่ว่าเก็บไม่ได้นะครับทีมชาติฮังการีเป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำต่อเป็น7-1กลับมาที่ ผู้ชายจะได้เสิร์ฟซึ่งทีมชาติไทยจะได้เสิร์ฟโดยภัคพงษ์เดชเจริญ โอ้โหลูกแรกยังไม่ทำงานนะสำหรับ ภัคพงษ์เดชเจริญ ด้วยลูกหัว โอ้โหฮังการีลูกนี้ใช้ลูก ปาดเบาๆนะครับโอ้โห ลงโต๊ะ สุภาวดีเก็บไม่ได้ ยังเป็นเกมเสิร์ฟของทีมชาติไทยนะครับแต้มนำอยู่ที่7-2เป็นการแข่งขันในเซตที่1ลูกนี้ผู้ตัดสินว่าเป็นเอ็ดบอลนะครับได้เสิร์ฟใหม่ในครั้งที่1เป็นรอบรองชนะเลิศ เซตที่1นะที่กำลังชมอยู่นี้นะครับ โอ้ลูกนี้เสิร์ฟดี โอ้โหพยายามจะปาดซ้ายลงแต่ว่าลูกไม่ลงโต๊ะเป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น8-2เป็นเกมเสิร์ฟของภัคพงษ์เดชเจริญ โอ้ถือว่ารอบรองชนะเลิศเรามาเจอฮังการีก็ถือว่า ต้นตำรับเทคบอลนะครับ ลูกนี้เสิร์ฟจี้ไปที่เท้าซ้ายเปิดไม่ขึ้นนะครับสำหรับภัคพงษ์เดชเจริญเป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำต่อเป็น9-2เป็นการแข่งขันในเซตที่1รอบรองชนะเลิศนะครับที่กำลังชมอยู่นี้ โอ้โหลูกนี้จี้มาที่เท้าขวา อาดัมบาโซบิดเปิดไม่ขึ้นนะครับ ทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น10-2กลับมาที่ฮังการีจะได้เสิร์ฟโอ้โหเสิร์ฟลูกแรกไม่ดีนะลูกนี้เสิร์ฟแก้ไขด้วยลูกหัว เปิดขวาแล้วชงด้วยซ้ายสุภาวดีลูกนี้เตะถูกหัวเน็ตแล้วไม่ลงโต๊ะนะเป็นแต้มของฮังการีตามมาอยู่ที่3-10เป็นการแข่งขันในเซตที่1นะที่กำลังชมอยู่นี้ลูกนี้เสิร์ฟเปิด ซ้ายชงขวา โอ้โหลูกนี้กระโดด โอ้โหแต่ว่าไม่ลงโต๊ะ หลุดท้ายโต๊ะนะครับเป็นแต้มของฮังการีตามมาอยู่ที่4-10สาย ลูกนี้หยอด ทำใช้ลูกหัวกลับมา สุภาวดีปาดไป กีฬาผู้หญิงของฮังการีเปิดไม่ขึ้นนะเป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น11-4ยังเป็นเกมเสิร์ฟของฮังการีนะครับ โอ้โหลูกแรกลูกนี้เสิร์ฟไม่ดีถูกเน็ตนะครับ ลูกที่2แก้ไขด้วยลูกหัวเปิดซ้ายชงขวาสุภาวดีวงคำจันทร์โอ้ยืนเตะแล้วก็หายจบในเซตที่1ทีมชาติไทยชนะไปก่อน 12-4โอ้โหก็ถือว่าทำเวลาได้ดีนะในเซต ที่1ของทีมชาติไทยเป็นการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศ ถ้าชนะอีก1เซตจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในวันพรุ่งนี้นะครับ โอ้ก็ถือว่า ชื่อชั้นของ สุภาวดีวงศ์จันทร์กับภัคพงษ์เดชเจริญก็ถือว่าเป็น ดีกรีแชมป์เก่านะครับแชมป์โลก ที่โฮจิมินห์นะครับ สำหรับปีนี้ก็ถือว่า เตรียมมาป้องกันแชมป์ที่โรมาเนียนะครับ เซตที่1ในรอบรองชนะเลิศชนะไปก่อน 12-4 พักระหว่างเซต1นาทีนะครับ เริ่มในเซตที่2ฮังการีผู้หญิงจะได้เสิร์ฟก่อนครับ โหลูกนี้เสิร์ฟผู้ตัดสินบอกว่าเป็น eight ball ผู้ตัดสินขานว่าเป็น eight ball ได้เสิร์ฟใหม่ในครั้งที่1ครับโอ้ ก็ถือว่าถูก ปลายโต๊ะ เสิร์ฟใหม่ในครั้งที่1ครับลูกแรกเป็น eight ball เปิดซ้ายชงขวา พระคงเดชเจริญลูกนี้ฟาด ข้ามป้ายเลยนะครับเป็นแต้มขึ้นนำไปก่อน 1-0 ฮังการีจะได้เสิร์ฟคะแนนตามอยู่ที่ 0-1 เปิดซ้ายชงด้วยขวา โอ้โหยังเป็นแต้มของทีมชาติไทยนะครับลูกนี้พระพงษ์เดชเจริญยังไม่พลาดนะครับโอ้ลูก2ชงเข้าจุดแล้วถือว่า ทำได้ดีนะครับ ยังเป็นเกมเสิร์ฟของฮังการีอยู่นะครับคะแนนตามทีมชาติไทยอยู่ที่ 0-2 ลูกนี้ถูกเน็ตนะครับ ได้เสิร์ฟแก้ไขด้วยลูกเข่า เราดูว่าพระพงษ์เดชเจริญจะมีลูกโทษหรือเปล่า ลูกนี้ ก็ยังเก็บขึ้นมาได้แก้ไขด้วยลูกอก อ๋อลูกนี้ผู้ตัดสินบอกว่าลูกตกพื้นไปแล้ว
As it is started, we restarted.
ผู้ตัดสินต้องไปปรึกษากันนะครับว่าลูกเมื่อกี้ตกพื้นหรือเปล่านะครับ แต่ว่า
Discussion,
ก็ถือว่าแต้มนี้ต้องเล่นใหม่นะครับ เนื่องจากว่าผู้ตัดสินบอกว่า ลูกยังไม่ตกพื้นนะครับ ฮังการีจะได้เสิร์ฟแก้ไขในลูกที่2ครับ ลูกแรกเสิร์ฟไม่ลงโต๊ะ โยนด้วยลูกเข่ามาจับเข่าขวาแล้วก็ ลูกนี้โหพยายามจะรับแต่ว่ารับไม่ได้ครับลูกค่อนข้างจะแรงเป็นแต้มของทีม ชาติไทยขึ้นนำเป็น 3-0 เกมเสิร์ฟแต้มสุดท้ายของชุดนี้ของฮังการีจะได้เสิร์ฟ โอ้โหลูกนี้ลงปลายโต๊ะเป็นแต้มของทีมชาติฮังการีตามมาอยู่ที่ 1-3 ครบ4คะแนนกลับมาที่ทีมชาติไทยจะได้เสิร์ฟ สุภาวดีวงคำจันทร์จะได้เสิร์ฟ 3-1 ลูกนี้เสิร์ฟดีโอ้โหพยายามจะเปิดแล้วว่าลูกกระชอกมาฝั่งซ้ายของโต๊ะนะครับ เป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น 4-1 สุภาวดีวงคำจันทร์ โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟขวาสุดเลยนะครับเป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำต่อเป็น 5-1 โอ้เกมเสิร์ฟ โอ้2ครั้งโอ้เป็นแต้มทั้ง2ครั้งนะครับสำหรับสุภาวดีวงคำจันทร์ 5-1 เป็นการแข่งขันในเซตที่2นะที่เราชมอยู่นี้ เป็นการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศครับใครชนะจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในวันพรุ่งนี้นะครับ เสิร์ฟ เข่าแก้ไปชงด้วยอก อาดัมบาโซวิชยืนเตะขาซ้ายแต่ว่าไม่ตายสุภาวดีหยอด เป็นโอกาสของขวาฮังการีผู้หญิงโอ้โห เป็นแต้มของฮังการีตามไปที่ 2-5 โอ้เขาก็ประกอบทีมผู้ชายถนัดขาซ้ายผู้หญิงถนัดขาขวาเหมือนเรานะครับ การประกอบทีมลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าทำให้ได้เปรียบคู่ต่อสู้นะครับ ซ้ายธรรมชาติ1คนแล้วก็ขวาธรรมชาติ1คนเนื่องจากว่ากติกาของเทคบอลว่าไว้ว่าการตีโต้ข้ามนะห้ามซ้ำท่านะห้ามซ้ำท่าเพราะฉะนั้น ถ้าเราทำอาวุธหนักด้วยเท้าซ้ายไปแล้วจะ ลูกต่อไปต้องเป็นเท้าขวา โอ้โหลูกนี้ถูกหัวเน็ตแล้วไม่ลงโต๊ะเป็นแต้มของ ฮังการีตามมาอยู่ที่ 3-5 เอาแล้วครับกลับมาอยู่ที่ผู้ชายจะได้เสิร์ฟแล้วตอนนี้ ลูกแรก ฮังการีเสิร์ฟไม่ดีต้องแก้ไขด้วยลูกหัว เป็นโอกาสของสุภาวดีวงคำจันทร์ลูกนี้โอ้ยืนเตะ โอ้ลูกข้ามป้ายไปเลยนะครับลูกนี้ทีมชาติไทย ได้แต้มขึ้นนำเป็น6-3โอ้วันนี้แฟนๆถือว่าหนาตามากนะครับของ เจ้าถิ่นโรมาเนียนะครับ วันนี้ก็ถือว่ารอบรองชนะเลิศ หาคู่ชิงในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับคู่ผสม สุภาวดีวงคำจันทร์ลูกนี้ โอ้ทำแต้มขึ้นนำเป็น7-3เป็นการแข่งขันในเซตที่2นะเซตที่1ทีมชาติไทยชนะไปก่อน12-4เซตนี้เราถือว่ายังทำแต้มนำอยู่นะครับ ลูกแรกยังเสิร์ฟไม่ดีนะครับอาดัมบาสวิต
ตอนนี้เหลือสติ๊กเกอร์กระโจมเรือรอบบ้านบอกตอนนี้
โอ้เป็น double fault โอ้เป็นแต้มง่ายๆครับทีมชาติไทยขึ้นนำต่อเป็น8-3โอ้ลูกนี้เสิร์ฟดีแต่ว่าภาคพงษ์ยังเอาขึ้นได้อยู่ โอ้โหสุภาวดีวงคำจันทร์ลูกนี้ โอ้ ยืนเตะ ลงเต็มโต๊ะแล้วหายไปเลยนะครับแต้มทีมชาติไทยขึ้นนำห่างเป็น9-3เป็นการแข่งขันในเซตที่2รอบรองชนะเลิศนะครับที่กำลังชมอยู่นี้นะครับ
งานติดตรงไหนบ้างติดรอบเลยใช่ไหมรอบผนังใช่ไหมด้านในใช่ไหม
พงเดชเจริญเสิร์ฟลูกแรกไม่ผ่าน ลูกที่2ต้องแก้ไขด้วยลูกหัวนะครับพระพงเดชเจริญ เปิดขวาชงด้วยอก โอ้โห ยืนเตะด้วยเท้าขวาครับนักกีฬาทีมชาติหญิงฮังการี แต้ม ทีมชาติไทยยังนำอยู่ครับตอนนี้คะแนนอยู่ที่9-4เป็นการแข่งขันในเซตที่2รอบรองชนะเลิศนะครับเซตที่1เราชนะไปก่อนนะครับ โอ้โหเสิร์ฟดีชงได้ออกมา โอ้โหปาดแก้ไขกลับมาเป็นโอกาสของสุภาวดีวงคำจันทร์ เรายังเก็บขึ้นมาได้ชงด้วยอกแก้ไขด้วยลูกอกโอ้โหแล้วครับซ้ายอุดรธานีทำงานโอ้โหแต่หยอด เป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น 10-4โอ้ฮังการีพยายามจะเก็บลูกหนักนะครับแต่ว่าพระพงษ์เดชเจริญเลือกที่จะใช้ลูกหยอด ยังเป็นเกมเสิร์ฟของทีมชาติไทยครับพระพงษ์เดชเจริญ ลูกนี้โอ้โห เสิร์ฟตัดโอ้โหแต่ผู้ตัดสินบอกว่าเป็นลูกเอ็ดบอลนะครับได้เสิร์ฟใหม่ในครั้งที่1ครับก็ถือว่ายังเสิร์ฟใช้ลูกเสิร์ฟเท้าได้อยู่นะครับ 10-4 โอ้โหลูกนี้เขาชงเข้ามากลางโต๊ะแต่ว่าผู้หญิงฮังการี โอ้สามารถยืนเตะ ได้อยู่นะครับเป็นแต้มของฮังการีตามมาอยู่ที่5-10เกมเสิร์ฟแต้มสุดท้ายของพระพงษ์เดชเจริญใน ชุดนี้นะครับ โอ้เสิร์ฟดีครับลูกนี้แต่ว่า โอ้แก้ไขไม่ลงโต๊ะ เป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น11-5ครบ4คะแนนก็ยังมีการเปลี่ยนเสิร์ฟเอาผู้หญิงมาเสิร์ฟแล้วก็ผู้หญิงมารับนะครับ ก็จะเป็นโอกาสของผู้หญิงฮังการีจะได้เป็นฝ่ายเสิร์ฟสุภาวดี วงคำจันทร์ก็เป็น โอ้ไม่มีปัญหาสำหรับในเซตที่2สรุป ในเซตที่2ทีมชาติไทยชนะไป 12-5 สรุปผลการแข่งขันทีมชาติไทยชนะไป 2-0 เซตเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับก็ยังไงก็ฝาก FC ทุกท่านติดตามชมและเชียร์ทีมชาติไทยนะครับในวันพรุ่งนี้เราจะเข้าชิงชนะเลิศทั้งหมด4ประเภทนะครับ สำหรับเดี่ยวชายเราได้อันดับ3ก็ สำหรับวันนี้ต้อง ขอบคุณและสวัสดี FC ทุกท่านที่ติดตามชมและเชียร์เทคบอลทีมชาติไทยนะครับ พรุ่งนี้เจอกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ